กรี๊ดแอฟลุคนี้แซ่บมากแต่โชว์ขาอ่อนขนาดนี้มีคนถือไม้เรียวรอไหม นับว่าเป็นนางเอกซุปตาที่ทั้งสวยและเรียบร้อยพูดน้อยมากๆสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เราจะเห็นไลฟ์สไตล์แม่แอฟที่เป็นกุลสตรีสุดๆและเมื่อไหร่ที่แม่แต่งตัวแซ่บขึ้นก็ทำแฟนคลับและคนบันเทิงฮือฮากันจำนวนมากอย่างล่าสุด แม่มาในลุคกางเกงขาสั้น โดยทางด้าน IG @aff taxa 0 rn_my แฟนคลับแม่แอฟเผยภาพที่แม่มาในลุคกางเกงขาสั้น พร้อมท่าโพสโชว์เรียวขาสวยจนใจสั่นแต่ว่าเอ๊ะแซบขึ้นขนาดนี้จะมีใครหวงหรือเปล่านอ แต่บอกเลยค่ะว่าลุคนี้นอกจากแซบแล้วยังดูเด็กลงมากๆอีกด้วยจ้า